กราบสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่เคารพรักทุกท่านครับ สุผู้สุคนเช่นเคยได้เพียงเด้อมันนี่มาคำพี่น้อง คิดอยากกินลาบเทาให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่า แม่ป้าเพิ่นเฮ็ดมาให้กินครับก็เลยเฮ็ด ก็เลยมากินให้พี่น้องเบิ่งเลยพี่น้องเด้อมื้อนี้ว่าสิกินในดอกซื่อๆมันก็บ่ได้อยากให้พี่น้องเบิ่งว่า ลาบเทาเป็นไงลาบเทาคือสาหร่าย สาหร่ายเด้อเพิ่นเด้อสาหร่ายอีสานเพิ่นอีสานเด้อเพิ่นเด้อ มาพี่น้องนี่แหละเพิ่นเฮ็ดมาให้แซ่บแซ่บว่าลองกินให้เบิ่งแนวท่าน แม่ป้าเราเฮ็ดมาให้สู่พี่น้องเด้อสู่กินลาบเทาเด้อลาบเทาเด้อเพิ่นเด้อ มาเดี๋ยวไรอย่าห่างมันน้ำยาเฮาบ่เติมลงมาพี่น้องเนาะมันบ่แม่นแนวเติม มาพี่น้องมา โอ้ยพี่น้องผมอยาก จะมันแล้วหูจักคักว่าผมอยากน้าไม่พี่น้องมาเบิ่งเด้อ อื้อหือ อื้อหือ ขั้นตอนการที่บ่เห็นพี่น้องเพิ่นเอามาให้ ยามมาแลงผมเลยกินเลยพี่น้อง ใส่บักแตงเพิ่นใส่บักแตงนำพี่น้อง มะเขือคืน แล้วก็ มะเขือคืนแล้วก็ บักทั่ว บักทั่วนำเด้อพี่น้องเด้อ มันอยากได้ดีต้องกัน ใส่ ป่นกบป่นเขียดพี่น้อง แซ่บ ลาบเทา ใส่บักเขือคืน อันนี้หอยใส่ยังแซ่บเด้อพี่น้องเด้อใส่หอยหัวหอย เข้ากัน นะพี่น้องเพิ่นบ่ฮู้ว่าเทาคือหยังพี่น้อง สาหร่ายแล้วพี่น้องเด้อเนี่ยเห็นบ่พี่น้อง สาหร่ายสาหร่ายน้ำจืด แซ่บพี่น้อง ล้างดีๆเด้อพี่น้องเด้อ ล้างแล้วก็ลวกดีๆ สุดยอด เพิ่นว่าเพิ่นป่นใส่น้ำปลาทูเด้อพี่น้องเด้อปลาทูมาป่นใส่ แซ่บคือกัน เอ้าพี่น้องบ้านบ่าวแดกมื้อนี้ เพิ่นว่าสิตกซ้ำอีกบ่ตกเด้อพี่น้องเด้อ จักไปทางใดระบุ เอาเลยฝนตกแล้วแล้วก็เอาฮ้อน <coughs> คักพี่น้อง <coughs> โอ้ย เพิ่นได้ตัดได้ใหญ่ได้ยุ่นมา เพิ่นบ่ได้กรรไกรตัดหรอวะ แซ่บคักพี่น้อง โอ้ กินมันเริ่มเฮี้ยนเลยพี่น้องเด้อ มื้อนี้เด้อ อาจสิฮกๆ จักหน่อยเนี่ย ฮกข้างๆ ครับ ถ้าไม่เก็บหลัง ข้างหลังเก็บของออก เพิ่นว่าบักถั่วหน่อย พี่น้องเอ้ย สาหร่ายน้ำจืด อร่อยครับ อร่อย เอา เป็นไง เรื่องแซ่บครับมึงนะ ลาบเทาไหม เรื่อง โอ้ สุดยอด <coughs> บ่เผ็ดปานใดมื้อนี้ เผ็ดแซ่บ พอดีกับแซ่บครับ ใส่ป่นปลาทูด้วย เพิ่นเอาน้ำปลาทูมาตำป่นใส่ <coughs> ก็แซ่บไปอีกรสชาติหนึ่ง <coughs> เอาพอเนาะพี่น้องเนาะ เบิดเกลี้ยงมื้อนี้ เกลี้ยงถาด ยิ่งลิ้นผักกะเบิดมื้อนี้ บอดสาด มันแซ่บครับพี่น้อง โดนๆ ทีนั้นได้มากินแซ่บจ้ะพี่น้องเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเนาะ คันมักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้บ่าวแดกน้ำแดงคือเก่านะ หากกิริยาท่าทางของบ่าวแดกบ่สุภาพ พูดจาบ่เหมาะสมอันใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ มื้ออื่นมื้อฮือเฮ็ดหยังถ่าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มื้ออื่นเนี่ย มื้ออื่นมีธุระ มื้ออื่นมีธุระครับ เอา สำหรับมื้อนี้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ